คุยเลยครับ
Double sundae कितने की है ये? अलग से है ना?
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนธรรมดาพาไปอีกครั้งกับผมในช่วงคนธรรมดาต่างแดนในวันนี้นะฮะก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้เพิ่งจะพาท่านผู้ชมไปทานขออนุญาตไปทานตีนมานะฮะเมื่อกี้ก็ค่อนข้างอร่อยทีเดียวจากรีวิวเมื่อกี้นะฮะก็เบ็ดเสร็จแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
275 รูปีครับ
275 รูปีลืมไปขอให้อามันแนะนำตัวหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมอัมมาร์
ครับผม
อะห์มัดครับผม
ครับผมก็ยังอยู่กับอามาอยู่
มาเจอกันอีกครั้งครับผม
ในวันนี้อามาก็จะพาเราไปทัวร์ทั้งวันเลยวันนี้มีเมนูเยอะก็เมื่อกี้เป็นไงครับกับตีน
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับแต่บรรยากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง
ร้อนวันนี้ตอนนี้เรามา
ที่ไหนฮะที่ตากแอร์กันบรรยากาศดีๆ
ตากแอร์กันนะครับ ในหน้าร้อนครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับอันนี้
ที่ไหนร้านชื่อร้านอะไร
ชื่อร้าน
อารยัน
อารยันรีสอร์ทครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา
อารยันรีสอร์ท ทานของหวานกันหลังจากทานของคาวไปแล้ว
ทาน ครับผมไอศครีมครับผม
เดี๋ยวมาจะลองสั่งเมนูที่เด็ดที่สุดในร้านนะเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะหวานนิดนึง
วันนี้เราจะมาทานอะไรกันครับ
ทานอะไรฮะ
ไอศครีมครับผมไอศครีมครับ
ไอศครีมครับ อร่อยมากๆหน้าตาจะเป็นยังไงจะน่าทานไหมครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ ตอนนี้ไอศครีมที่เราจะเลือกนี่อามามีหลายราคาเหมือนกันฮะตอนนี้
ครับผม
ที่เราจะเอานี่ก็น่าจะเป็นตัวไหนฮะอามาที่เด็ดๆหน่อย
ผมว่าน่าจะเป็น
ซันเดย์อะ
double
double
double sundae ครับผม
โอเค double sundae
double sundae
ครับ
ครับผม
ลองถามพี่ดีกว่าพี่เข้ามาแล้ว Excuse me มาคุยเลยครับ
Double sundae कितने की है ये? अलग से है ना? ये क्या है? Truffle fontana
toffee कौन सा ये नहीं हो पाएगा।
Triple sundae
कितनाมัน129ฮะ
पड़ेगा क्या क्रीम पड़ेगा, सब कुछ मेंशन है। नीचे बीहाइव है, बीहाइव में butter scotch ice cream है।
โอเคครับท่านผู้ชมในที่สุดก็
มาแล้วครับ
มาอีกแล้วฮะที่เราสั่งกันเมื่อกี้
สิ้นสุดการรอคอย
สิ้นสุดการรอคอยไม่ใช่ Lord of the Rings ครับ อันนี้คือไอศครีม
แล้วก็
นะอันนี้ยังไงฮะอันนี้คืออะไรที่เมื่อกี้สั่งมา
อันนี้คือไอศครีม Beehive ครับ มันเป็น
มันคืออะไรครับชื่ออังกฤษเหลือเกิน
คือเป็นอะไรนะ butter เนยครีมครับครีมเนยรสครีมเนยครับ
เนยฮะ เป็นรสครีมเนย butter โรยหน้าด้วยกับวิปครีมนะครับ
ส่วน
แล้วก็มีชีสไม่มีชีสไม่เกี่ยวครับแล้วก็มีเชอร์รี่นะฮะ โรยอยู่ข้างบนรสชาติค่อนข้างหน้าตาใช้ได้นะฮะ ก่อนอื่นมาอันนี้ต่ออันนี้อะไรครับ
อันนี้คือ fruit berry ครับคือผลไม้รวมครับผม
เป็นผลไม้รวมมีอะไรบ้างฮะ
มี สตรอเบอรี่
ครับผม
แล้วก็สับปะรดแล้วก็รสมะม่วงครับผม
แต่ละอย่างน่ากินนะท่านผู้ชม
หน้าตาน่าทานมากครับผม
น่าทานมากนะท่านผู้ชม
เอาเลยป่ะครับ
พูดแล้วเอาเลยดีกว่าครับ
เอาเลยเลยครับผมบิสมิลลาห์
เอามาจัดก่อนเรามาจัดอันนี้หน่อยเป็นไงบ้างบิสมิลลาห์
อันนี้ครับ บิสมิลลาห์จัดก่อนเลยครับท่านผู้ชมเชิญนะครับ
เชิญนะครับท่านผู้ชมกินด้วยกันผมขอเด็ดข้างบนก่อนเลยแล้วกัน
บิสมิลลาห์ อืม
เป็นไงครับ
เข้มข้นมากครับรสชาติ
ท่านผู้ชม ผ่านแล้วฮะที่บ้านเรามีแต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แบบนี้ จะมีเขาเรียกว่าบริษัทดังอยู่บริษัทหนึ่งครับชื่อสเวนอะไรทักอย่างผมจำไม่ได้แต่นี้ถือว่าไม่แพ้กันเลยนะ
อันรสชาติใช้ได้
ได้ครับ
ชิมดูครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาช่วยตักมาสักช้อนหนึ่ง มา
มา
ครับบิสมิลลาห์
แล้วครับ
เข้าปากนะ อร่อยให้ได้ครับผมโดนรสสับปะรดไป ผมว่าโอเคนะผม กับราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือ2ถ้วยนี่คือ220รูปีครับผมก็ไม่แพงมากครับ
มัด ตกเงินไทยมาเท่าไหร่220โล
ก็ประมาณ100กว่าบาท
100 กว่าบาท ถูกมากนะผม ใครมีโอกาสนะครับผ่านมาแถวอินเดียก็แวะมากินร้านอะไรอย่างได้นะใครที่ บ้านอยู่สงขลาหรือว่าอยู่กรุงเทพแล้วก็แบบ มีธุระมาแถวอินเดียก็แวะมาร้านนี้ได้มาร้านไอศครีมแบบแห่งนี้นะครับราคาไม่แพง
ดับร้อนได้ครับผม
ดับร้อนได้ท่านผู้ชมแต่ว่าระหว่างทางก็ร้อนใช้ได้อยู่เหมือนกันถ้านั้นไปเดินห้างแถวบ้านท่านเถอะครับ สำหรับวันนี้ผมไปเสียว่าอ่านแล้ว
อัมมาอาหมัดครับผม
ครับก็ต้องขอลาไปก่อนกับรายการคนธรรมดาพาไปในช่วงคนธรรมดาต่างแดนกับผมสองคนในวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วก็ลืมบอกไปผู้สำคัญในวันนี้คือชุกรีวามาตากล้องของเราเองก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับผม เห็นนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
คนธรรมดาพาไป
ในช่วงกับรายการในช่วงกับผมสองคนนี้กับคนธรรมดาต่างแดนในวันนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็มาไม่ธรรมดาท่านผู้ชม
มากับรถ BM ครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ไม่ใช่รถเราครับเมื่อกี้เราเดินมาหน้าร้านมันน่าจะสวยดี อันนี้ก็นะครับจากเมื่อกี้เราไปทานอะไรมารีวิวตอนที่แล้ว
เมื่อกี้เราไปทาน AFC ครับ
AFC Arabian
Fried Chicken
Fried Chicken นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าไก่มันฝืดๆคอเลยต้องมาหาร้านพิซซ่า
พิซซ่าครับผม วันนี้มาพิซซ่าพอตครับ
เป็นร้าน พิซซ่าพอร์ตเป็นร้านที่ค่อนข้างจะฮิตและยอดนิยมมากที่สุดในประเทศไทย
<laughs>
สำหรับคนไทยนะมาที่นี่
สำหรับคนไทย
ต้องกินพิซซ่าพอร์ตเท่านั้น พิซซ่าพอร์ตจะเด็ดแค่ไหน
ลอง
จะอร่อยไหม
ติดตามชมกันครับ
ติดตามชมนะครับท่านผู้ชมตอนต่อไป
เอ้ย ชน อร่อยไหมขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลย ครับผมในสุดนะครับเราก็ได้เข้ามาสู่ในบรรยากาศร้านที่นี่ฮะชื่อร้านอะไรครับอามา
พิซซ่าพอร์ตครับผม
พิซซ่าพอร์ตอันนี้ที่อยู่ข้างหน้านี่คืออามาบอกว่าค่อนข้างจะเป็นเมนูพิเศษมากใช่ไหมอันนี้อร่อยมากมันเป็นหน้ายังไงอะไรบ้างครับอันนี้
อันนี้คือ มีหน้าไก่แล้วก็ onion ครับผมก็คือหัวหอมครับแล้วก็
ครับแค่นี้ก็เป็นเหมือนกับ
ชีสครับผม
ชีสครับอันนี้ว่าผักหวานอะไรทุกอย่างนะผักพริกหยวกอะ
อ่าใช่ครับพริก หยวกหวานครับ
ครับผมอันนี้เป็นหน้าแบบ ค่อนข้างที่จะน่ากินเลยนะท่านผู้ชม
ครับผม
ก่อนอื่นฮะอันนี้ก็ชาลอตจะเป็นตอนสุดท้ายในซีซั่นแรกของพวกเรานะฮะเพราะว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในประเทศอินเดียแล้วเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเราสองคนจะต้อง
เดินทาง
เดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับ
ภูมิลำเนาครับผม
ภูมิลำเนาของเราบ้านหมู่เฮานะครับภูมิของพวกเรานะฮะเราต้องกลับประเทศไทยพรุ่งนี้เครื่องออกตอนเช้าและเย็นนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายที่จะทานพิซซ่าพอร์ตนะฮะเราไม่รู้ว่าจะเจ๊งเมื่อไหร่อันนี้ครับโอเค เอาเรื่องกันต่อ แกอามัด
เรามา
ยังไงฮะ
พิซซ่าครับผมอ๋อว่าด้วยพิซซ่า
ช่วย เขาเรียกว่าผมกินไม่ค่อยเป็นนั่นแหละฝรั่งต้องทำยังไงต้องตัดอะไรยังไงเดี๋ยวช่วย
ก่อนอื่นก็
ก่อนอื่นต้องไงฮะ
จัดออริกาโน่ก่อนเลยครับผม
โอริกาโน่นะฮะ
ออริกาโน่ครับ
เปิด
เหยาะไปที่พิซซ่าครับผม
ท่านผู้ชม สุดแล้ว
เหยาะก่อนเลยครับ
ออริกาโน่
จากนั้นครับ กินเผ็ดหรือเปล่าครับ
ผมไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ดครับงั้นใส่ซอสกินเลยครับผม
นะ ใส่ซอสกินเลยต้องตัดอะไรก่อนไหมฮะ
ไม่ต้องตัดแล้วครับยืดเลยเดี๋ยวเรามาดูชีสกันครับ
ยืดเลย โอเคครับท่านผู้ชมใส่ไปเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับเชิญ
เชิญเลยครับผมยืดเลยครับ
บิสมิลลาห์ท่านผู้ชม
ไม่รู้จะยืดเท่าไหร่ครับ
ดูความโอ้โห
ไม่ค่อยยืดเลยครับผม
ยืดมากเลยท่านผู้ชมยืดเยื้อ อย่างไรก็ดีบิสมิลลาห์ลองหน่อยครับ
ได้ครับได้อยู่ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดนะฮะ
อร่อยมากท่านผู้ชมทั้งกรอบทั้งนุ่มหอมชีส
ผม
เดี๋ยวลองให้
ลองคายดูบ้างผมลองชิมดูบ้างครับ
เอามาชิมดูมั้ง
ชิมดูบ้าง
กลิ่นของออริกาโน่ต้องบอกว่า
อืม
ใช้ได้นะท่านผู้ชม
อืม
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ชีสนะเมื่อกี้หัวหอม กลิ่นของออริกาโน่เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากกินแล้วนึกถึงกรุงโรมนะครับเหมือนกับนั่งกินที่ประเทศอิตาเลียนเลยว่าได้ อย่างไรก็ดีครับค่อนข้างจะเลี่ยนนิดนึง ผ่านไหมครับวันนี้
ทำเวลาครับผมทำเวลาอร่อยครับ
ทำเลยละค่อนข้างที่จะผ่านนะครับงั้นท่านผู้ชม มีโอกาสเหมือนเคยฮะใครอยากจะบินมากินพิซซ่าที่อินเดีย อินชาอัลลอฮ์ท่านอยู่ที่ไทยดีกว่ามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายอยู่ครับ แล้วตอนวันนี้นะครับผมไปอิสเขียวสะอาดแล้ว
อัมมาอะห์มัด
ครับและที่สำคัญคนที่อยู่ข้างหลังท่านชุกรีวามานะครับ
ว่ามาครับผม
ร่วมกับและถ่ายกล้องก็ต้องขอลาไปก่อนในซีซั่นแรก
ครับผม
อินชาอัลลอฮ์ขอดุอาให้มีซีซั่น2นะครับบริจาคเงินกันมาได้นะครับที่นัดวะตุลอุลามะเรานะครับมีสมาคมเด็กไทยอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราวันนี้
ลาไปก่อน
กล่าวกันละวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
อัสสลามุอะลัย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กุมวะบะเราะกาตุฮ์
สักคำไหมครับ เราพาท่านผู้ชมมานะครับในบรรยากาศกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะพาท่านผู้ชมไปทานอย่างหนึ่ง บ้านเราก็มีนะแต่ว่าที่นี่เขาแปลกนิดนึง มันมีชื่อว่าข้าวโพดย่างหน้าตาเป็นยังไงตามผมไปเลยฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ เป็นกระบวนการย่างก็คือย่างกับถ่านไปเลย เอ๊ะไกลๆซิ เอ๊ะไกลคิดนะ นะดูไป อันละ8 รูนะครับประมาณ 4-5 บาทบ้านเราอ่ะ ค่อนข้างร้อนใช้ได้ทีเดียวนะครับผู้ชมแต่เราจะมารับประทานตรงนี้เลย ก็จะมีนะครับปรุงด้วยกับ วิธีการปรุงก็ เอามะนาวนะฮะเข้าไปจิ้มกับเกลือแล้วก็ถูถูให้ทั่วๆแบบนี้นะฮะวิธีแบบอินเดียจุ่มไปเยอะๆเลย โอเคที่แค่ชุกเรีย นี่ครับมาแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างจะ สยดสยองนิดนึงนะฮะแต่ว่าต้องลองชิมดูว่าท่านผู้ชมครับบิสมิลลาห์ ใช้ได้ทีเดียวนึกว่าจะไม่อร่อยนะท่านผู้ชมอร่อยใช้ได้ฮะ ข้าวโพดค่อนข้างจะแข็งนิดนึง โดยรวมแล้วมีกลิ่นข้าวโพดแข็งๆแต่ว่า เวลามีมะนาวกับเกลือเข้ามา ค่อนข้างตื่นแล้วท่านผู้ชมขออีกคำหนึ่ง ผ่าเลยครับเปรี้ยวๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆ ใช้ได้กับข้าวโพดย่างประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมอยากจะลองก็ลองทำที่บ้านกันได้นะฮะ จุดถ่านแล้วข้าวโพดไปตั้งบนถ่านเลยก็จะไหม้แบบนี้แต่ว่าอร่อยค่อนข้างอร่อยใช้ได้ ก็สำหรับตอนต่อไปนั้นจะเป็นอะไร จะพาท่านผู้ชมไปทานอะไรเนี่ยสำหรับตอนต่อไปก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับผมตอนนี้ฟาอิสเขียวสะอาดและชุกรีวามาถ่ายภาพต้องขอลาไปก่อนส่งหน้าที่ตรงนี้ให้พิธีกรสู่ประเทศไทยนะครับสำหรับตอนนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ